ชาวเวียดนามทึ่ง สลัมคลองเตย ทำไมดูสะอาดไม่ค่อยมีขยะเหมือนสลัมของเวียดนาม และผู้คนยังดูเป็นมิตรอีกด้วย สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวจากช่อง ยูทูบ ของชาวเวียดนาม ที่เขาได้เดินทางเข้าไปสำรวจชุมชนแออัดหรือสลัม ที่นั่นก็คือสลัมคลองเตย คลิปนี้มีผู้รับชมไปแล้ว หนึ่งจุดแปด แสนวิว ท่านใดสนใจชมคลิปนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ เจ้าของคลิปชาวเวียดนามท่านนี้ เขาได้อธิบายไว้ว่า ที่นี่เป็นสลัม แต่ต้องบอกว่าทุกคนน่ารักสุภาพ และเข้ากับคนง่ายมากๆ บางครั้งคุณอาจเห็นขาใหญ่สองสามคน ที่ดูน่ากลัวเล็กน้อยแต่จริงๆแล้ว พวกเขามีความสุขมาก เมื่อฉันทักทาย พวกเขาบอกว่ามีความสุข และไม่มีอะไรผิดปกติ อย่างไรก็ตาม มีคนติดยามากมาย ดังนั้นเมื่อฉันเห็นพวกเขาฉันก็หลีกเลี่ยง เพราะในบริเวณนี้มีซอกมุมเหมือนเขาวงกต หากที่ไหนมืดเกินไป ฉันก็จะเลี่ยงไปทางอื่น คนไทยน่ารักและทักทายสุภาพมาก แต่ถ้าใครมาที่นี่ควรมาเป็นคู่เพื่อความปลอดภัย บางครั้งวันนี้ฉันโชคดีไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกอย่างไปได้ดี แต่การมาเป็นคู่ย่อมดีกว่า เพราะที่นี่มีคนร้ายเยอะ บางครั้งแค่ทำหน้าตาเย็นชา ก็อาจโดนตีได้ง่ายๆ เพราะมีขาใหญ่เยอะ ฉันยิ้มอยู่เสมอ จึงไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกท่านมีความสุข และขอให้ชาวสลัมคลองเตยมีชีวิตที่ดีขึ้นในเร็วๆนี้ ทั้งหมดนี้เป็นคำอธิบายของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ ที่เขาได้อธิบายไว้ใต้คลิป สำหรับในคลิปวิดีโอของเขานั้น เขาได้เดินสำรวจในสลัมคลองเตย ก็ได้พบกับผู้คนในชุมชนและกล่าวทักทาย เขาได้พบเห็นทั้งคนที่อัธยาศัยดีดูเป็นมิตร ที่พวกเขายิ้มแย้มอย่างเป็นกันเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่า ที่นี่เป็นสลัม ซึ่งคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพบกับคนที่ดูอันตราย เขาก็ได้พบเห็นในการสำรวจครั้งนี้ สำหรับสลัมคลองเตยนั้น เป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ กินพื้นที่กว่า สี่ร้อยสามสิบสอง ไร่ อยู่บริเวณท่าเรือคลองเตยเขตคลองเตย สลัมคลองเตยนั้นเกิดจาก นโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาล ช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่มุ่งพัฒนาสาธารณูปโภคและจัดสรรที่ดิน ทำให้คนจากชนบทอพยพสู่กรุงเทพ เมื่อการท่าเรือแห่งประเทศไทยก่อสร้างท่าเรือกรุงเทพ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เกิดชุมชนแออัดเช่นคลองเตยขึ้น ชาวเวียดนามที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ บางคนก็ได้กล่าวถึงสลัมในประเทศเวียดนาม บอกว่าเป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บางคนก็บอกว่าทำไมสลัมถึงดูสะอาดกว่าที่เวียดนาม ผู้คนดูเป็นมิตรถึงแม้จะมีคนที่ดูเป็นอันตรายอยู่บ้าง หลังจากนี้เราไปฟังความคิดเห็น ของชาวเวียดนามที่ได้รับชมคลิปนี้กันดีกว่าครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไร เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ได้กล่าวชมไว้ครับ เขาได้บอกว่า ถึงจะเป็นชนชั้นล่าง แต่พวกเขาก็ดูน่ารัก คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาก็ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับขยะ เขาได้บอกว่า ทำไมสลัมที่ใหญ่ที่สุดในไทยไม่ทิ้งขยะริมถนน ในขณะที่ฮานอยบ้านเกิดของฉัน กลับมีขยะเกลื่อนกลาดอยู่กลางถนน คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้เขาได้เปรียบเทียบ สลัมในไทยกับเวียดนาม เขาได้บอกว่า ดูโปร่งสบายมากกว่าในเวียดนาม และเมื่อเทียบกับสลัมในกรุงมะนิลา ที่นี่ก็ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้เป็นชาวเวียดนาม ที่เขาอาศัยอยู่ที่เกาหลี เขาได้บอกว่า คนไทยเป็นคนน่ารัก ฉันขายสินค้าให้คนไทยในเกาหลี ฉันคุยกับพวกเขาบ่อย และเห็นว่าทุกคนซื่อสัตย์ ฉันจึงคิดเสมอว่าสักวันหนึ่งฉันจะไปประเทศไทย เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศของพวกเขา เมื่อดูฉากนี้แล้วฉันรู้สึกเสียใจกับพวกเขามากขึ้น ขอให้พวกเขาพ้นจากความยากจน และมีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้มากล่าวสั้นๆว่า สลัมแห่งรอยยิ้ม คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า รู้สึกว่าคนไทยมีความเป็นมิตร และร่าเริงเหมือนคนเวียดนามมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้มากล่าวถึงสลัมในเวียดนามครับ เขาได้บอกว่า ฮานอยเมืองหลวงบ้านเกิดของฉัน มีสลัมปรากฏในหนังสือพิมพ์จีนในปี สองพันสิบแปด หนังสือพิมพ์จีนเขียนว่าสลัมฮานอยในเวียดนาม เป็นสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โปรดมาที่ฮานอยบ้านเกิดของฉัน ฉันหวังว่าคุณจะมาฮานอยของฉัน เพื่อถ่ายทำ ขอขอบคุณอย่างจริงใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้กล่าวอย่างแปลกใจว่า สลัมที่ใหญ่ที่สุดในไทย ทำไมสะอาดจัง ไม่ทิ้งขยะเหมือนฮานอยบ้านเกิดฉัน คนไทยมีอารยะและสุภาพจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า บริเวณสลัมดูเรียบร้อยและสะอาด คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ดูสะอาดกว่าเวียดนามเป็นพันเท่า และผู้คนก็ใจดีมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ผมก็ไปเมืองไทยเหมือนกันครับ ไม่รู้จักย่านสลัม แต่ในคลิปผมสังเกตเห็นว่า เวลาเจอคนแปลกหน้า ไม่ว่าจะเดินหรือทำอะไรก็ตาม ถึงแม้จะรีบ ก็ยังทักทายด้วยรอยยิ้ม สิ่งที่ฉันรู้คือ เวลาอยู่ในเมืองหรือสถานที่สาธารณะอื่นๆ เวลามีคนลืมกระเป๋า จะไม่มีคนหยิบหรือปล้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้กล่าวไว้ดีมากครับ เขาได้บอกว่า ความยากจนไม่ใช่อาชญากรรม พวกเขายังเป็นมนุษย์ บางคนมีความแตกต่างกัน แน่นอนว่าคนรวยไม่ใช่คนดีทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า คนเวียดนามต้องเรียนรู้จากคนไทย เรื่องความมีน้ำใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์นี้เป็นของคนไทยนะครับ เขาได้บอกว่า สลัมที่ไทย มีทั้งคนรวยและคนจน บางคนอยู่ที่นี่เพราะราคาถูก บางคนมีเงินแต่เลือกที่จะอยู่ที่นี่ เพราะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด คุณจะสังเกตเห็นบ้านบางหลัง มีแอร์มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย รัฐบาลไม่เคยจัดการสักที ที่นี่เป็นแหล่งยาเสพติด ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดีทั้งหมด มันก็มีคนดีและคนเลวปะปนกันไป คอมเมนต์ต่อมาครับ คอมเมนต์นี้จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ถ่ายให้คนที่คลั่งไคล้ประเทศไทย จงลืมตาขึ้นมา ตอนนี้ประเทศไทยยังตามหลังเวียดนามอยู่มากในทุกด้าน ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยอาศัยอยู่ในบ้านเช่า และเป็นหนี้ธนาคาร เป็นคนในชนชั้นกลาง ในขณะที่ร้อยละสิบที่เหลือ เป็นคนในชนชั้นสูง มหาเศรษฐีธุรกิจเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งหมด ชาวเวียดนามหลายคนก็ชื่นชมสลัมคลองเตย ที่มีความสะอาดและดูเป็นมิตรดูมีอารยธรรม มากกว่าสลัมในประเทศตัวเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็ไปในทางที่ดี ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ